ขยับมา
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่ คลองน้ำ
ป้าขายแล้วคะป้า
อัมพวานะครับ
ป้าขายแล้ว
นี่เราก็เหมาเรือยกลำ
เดี๋ยวหลอด
กำลังล่องน้ำอัมพวา ดูบรรยากาศโดยรอบคลอง ดูบรรยากาศโดยรวม มาชมวิว
โอ้โหบ้านหลังนี้เนาะ โคตรสวยเลย
ก็คือถ้าล่องเรือทัวร์เนี่ยอัตราค่าบริการเหมาลำก็จะอยู่ที่600 บาทนะครับ ถ้าไหว้พระก็จะอยู่ที่400 บาท ก็เป็นราคา ที่พอรับได้ไม่แพงเกินเรือลำก็นั่งได้ไป10 คนถ้า10 คนเฉลี่ยคนไม่กี่ตังค์
พ่อกินน้ำมาถ่ายรูป
เออเขาเรียกว่าไม่รู้ว่าเขาทำ
นี่ก็เป็นวัด
พ่อทำเอง
สองฝั่งคลอง ฝนตกอากาศ วัดนางพิมพ์นะครับอันนี้
โอ้โหที่นี่มันมีรีสอร์ทแบบ รีสอร์ทเต็มเลย สวนระเบียงน้ำ
ล่องเรือ
ชมวิว เอาหลังเรา
อากาศดีมากครับ โดยรวมก็วัดเยอะนะครับแถวนี้สองข้างทาง ไม้ชายคลอง อันนี้ผมถ่ายแบบเรียวๆเลยนะไม่มีตัดต่อเอาแบบ เวลานี้เลยเวลาปัจจุบันเลยเวลาที่ถ่ายก็คือให้ดูบรรยากาศโดยรวมวันนี้น้ำก็ค่อนข้างจะขึ้นนิดนึง เสียงเรือมันดังยังไงเดี๋ยวผมอาจจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับโอเคครับ